ริ้วรอยเนี่ยเป็นสัญญาณแห่งวัยครับที่เกิดจากปัจจัยภายในและภายนอก ไม่ว่าจะเป็นอายุที่เพิ่มขึ้นฮอร์โมนนะครับหรือว่ามลภาวะต่างๆ ที่เราต้องเผชิญในแต่ละวัน หรือแม้แต่การแสดงสีหน้าซ้ำๆครับเช่นขมวดคิ้วหรือการยิ้มก็ทำให้เกิดริ้วรอย ซึ่งริ้วรอยของเราเนี่ยก็แบ่งออกเป็น 2 แบบครับก็คือริ้วรอยแบบตื้น หรือว่าริ้วรอยระยะแรกกับริ้วรอยแบบลึกครับริ้วรอยแบบตื้นเนี่ยก็จะเป็นริ้วรอยที่มองไม่ค่อยเห็นครับจะเห็นแบบตื้นๆเนาะอันนี้จะเกิดจากการที่ผิวขาดน้ำขาดความชุ่มชื้นครับส่วนริ้วรอยแบบที่2นะครับคือริ้วรอยแบบลึกครับริ้วรอยแบบนี้มักจะพบในกลุ่มของคนที่อายุเยอะนะครับเกิดจากการเสื่อมของเซลล์ผิวและชั้นคอลลาเจนแต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นริ้วรอยแบบไหนเบียร์แนะนำให้ใช้คู่กันเลยครับใช้ทั้งตัวเซรั่มแดงที่ไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับและตัวไวต้าเอทที่ช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยใหม่รวมถึงเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวราคา2ตัวนี้ปกติเซรั่มแดงอยู่ที่ 1,290 บาทครับและครีมไวต้าเอช 1,690 บาท2ตัวนี้อยู่ที่ 2,980 บาทนะครับแต่วันนี้เบียร์ยันฮีมาเองเบียร์จัดโปรลดพิเศษครับให้พี่ๆไปในราคาเพียง 2,100 บาทเท่านั้นครับใครจะรับเซตนี้รีบกดตะกร้านะครับเพราะว่ามีจำนวนจำกัดครับพี่ๆท่านไหนสนใจปรึกษาน้องผู้เชี่ยวชาญได้เลยหรือโทร 0649956616 ครับคิดถึงยันฮีให้คิดถึงเบียร์คิดถึงเบียร์ก็คิดถึงสินค้าโรงพยาบาลยันฮีได้เลยครับสวัสดีครับ